สวัสดีเพื่อนๆชาว Roblox ทุกท่านกันด้วยนะครับ ในตอนนี้ทางเกม Dragon Adventure เขาได้มีการจัดกิจกรรม Chinese New Year หรือว่ากิจกรรมตรุษจีน ขึ้นมาในเกม Dragon Adventure เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ พร้อมกับนำมังกรยอดนิยมหรือว่ามังกรที่เป็นมังกรในดวงใจของใครหลาย ๆ คนอย่างเจ้าฟู่หลงเนี่ยกลับเข้ามาในเกมให้เราเนี่ยสามารถรับได้จากกิจกรรม Chinese New Year หรือว่ากิจกรรมตรุษจีนอันนี้แบบฟรีๆกันอีกด้วยนะครับซึ่งเดี๋ยวในคลิปนี้เนี่ยเรามาดูวิธีการเล่นนะครับรวมไปถึงวิธีการได้รับเจ้ามังกรฟู่หลงกันนะครับว่ามีวิธีการในการได้รับและกิจกรรม Chinese New Year นะมันมีวิธีการในการเล่นอย่างไรบ้าง แต่ว่าก่อนไปรับชมคลิปวิดีโอนี้ก็รบกวนเพื่อนๆนะครับกด Like กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ช่องผมด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆแล้วก็เป็นการสนับสนุนผมด้วยนะครับโอเคแล้วเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเนี่ยนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเรานะครับไปดูรายละเอียดของกิจกรรม Chinese New Year หรือว่ากิจกรรมตรุษจีนภายในเกม Dragon Adventure กันเลยดีกว่าครับในตอนนี้ทางเกม Dragon Adventure เขาก็ได้กิจกรรม Lunar New Year หรือว่ากิจกรรมตรุษจีนขึ้นมาในเกมไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับพร้อมกับนำมังกรในดวงใจของใครหลาย ๆ คนนะครับอย่างเจ้าฟูหลงเนี่ยกลับมานะครับให้เราทุกคนเนี่ยสามารถรับได้จากภายในกิจกรรม Lunar New Year อีกด้วยนะครับซึ่งกิจกรรมตรุษจีนในนี้เนี่ยนะครับมันจะจัดขึ้นใน World Origin หรือว่าโลกแรกเลยนะครับซึ่งหากว่าเราเข้ามาในเกมเนี่ยเจ้าตัวกิจกรรม Lunar New Year เนี่ยมันจะอยู่ทางด้านหลังนะครับก็เหมือนกับปีก่อนๆเลยนะก็จะมีสะพานตรงนี้เนี่ยให้เรานะครับสามารถข้ามไปได้เลยนั่นเองนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะขี่เจ้าโคโค่ผมข้ามไปแล้วกันนะครับซึ่งอันดับแรกเลยเนี่ยนะครับหลังจากที่เราเนี่ยมาตรงจุดนี้แล้วเนี่ยให้เราไปคุยกับเจ้าฉานนะครับหรือว่าเจ้ายูชิที่จะยืนอยู่ตรงนี้ ซึ่งเจ้าฉานเนี่ยนะครับเขาก็จะบอกเกี่ยวกับรายละเอียดของกิจกรรม Lunar New Year นะครับซึ่งเบื้องต้นในกิจกรรม Lunar New Year นี้เนี่ยนะครับก็จะมีภารกิจให้เราทำนะครับซึ่งจะอยู่ทางด้านขวาล่างตรงนี้ที่เขียนว่าอีเวนต์ตรงหมวดนี้นะครับซึ่งในกิจกรรมLunar New Year เนี่ยมันจะมีภารกิจที่มีชื่อว่า Year of the Snake หรือว่าปีงูเนี่ยให้เราทำซึ่งภารกิจเนี่ยนะครับมันเป็นภารกิจที่แนะนำเกี่ยวกับวิธีการเล่นมากกว่านะจากที่ผมได้ลองมองมานะครับเพื่อนๆเราไปดูกันที่ภารกิจแรกนะครับซึ่งภารกิจแรกเนี่ยเขาให้ไปคุยกับเจ้าฉานนะครับที่ยืนอยู่ใน Origin World ก็คือเจ้าฉานก็คือตัวนี้แหละนะครับเพื่อนๆก็ให้เราเนี่ยมาคุยมันก็จะบอกรายละเอียดเกี่ยวกับกิจกรรม Lunar New Year รวมไปถึงวิธีการเล่นนะครับภารกิจที่2นะครับให้เราเนี่ยทำการซื้อเจ้าตัว Firework หรือว่าเจ้าตัวพลุไฟเนี่ยจาก Event Shop ซึ่ง Event Shop ก็จะอยู่ทางด้านขวามือของเจ้าฉานนั่นเองนะครับก็ให้เราเนี่ยมาซื้อเจ้าตัวพลุไฟ ซึ่งเพื่อนๆเนี่ยสามารถซื้อจำนวนมากๆเลยก็ได้นะครับเพราะว่าเราต้องใช้หลายอันอยู่แล้ว ซึ่งราคาของเจ้า Firework Bundle เนี่ยมันจะอยู่ที่ 500 coin นะครับต่อ 1 อันนั่นเอง และหลังจากที่เราเนี่ยนะครับซื้อ Firework มาแล้ว ก็ให้เราเนี่ยนะครับบินไปหารังไข่นะครับหรือว่าเจ้าตัว Egg Nest เนี่ยที่อยู่ใน Origin World นะครับก็ให้เราไปตามหาไข่นั่นเอง แต่ว่ายังไม่ต้องเก็บไข่นะครับเพื่อนๆอ่ะเจอพอดีเลยนะครับอันนี้ไข่ หลังจากที่เราเจอแล้วเนี่ยนะครับก็ให้เราเนี่ยเอาพลุไฟของเรามาโดยกดบวกตรงนี้ก็ได้นะครับซึ่งเจ้าพลุไฟเนี่ยมันจะอยู่ในหมวด Tool ตรงนี้ก็ให้เราเนี่ยกด Equip มานะครับแล้วก็ให้เราเนี่ยปักพลุไฟนะครับไปข้างๆไข่แบบนี้เลยอ่ะประมาณนี้นะครับหลังจากนั้นเนี่ยนะครับให้เราทำการจุดเจ้าตัวพลุไฟอันนี้โดยใช้มังกรของเราเนี่ยนะครับพ่นไฟใส่เข้าไปแบบนี้นะครับไข่ของ World Origin เนี่ยมันก็จะเปลี่ยนรูปร่างเป็นแบบนี้เลย ก็ให้เราเนี่ยทำการเก็บไข่มาได้เลยนะครับและหลังจากที่เราเนี่ยทำการเก็บไข่มาเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆก็ให้เราเนี่ยกลับไปคุยกับเจ้าฉานอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งเราจะได้เจ้าตัวอิมเบลนะครับ เป็นไข่ของกิจกรรม Lunar New Year ตรงนี้นะครับก็ให้เราเนี่ยกลับมาคุยกับเจ้าฉานได้เลย หลังจากที่เราคุยเสร็จแล้วนะครับ part แรกของกิจกรรม Year of the Snake เนี่ยมันก็จะเสร็จสิ้นไป แล้วก็จะเข้าสู่ chapter ที่ 2 หรือว่า part ที่2นะครับซึ่งใน part นี้ก็ให้เราเนี่ยทำเหมือนเดิมเลยก็คือไปเก็บไข่ที่เป็นไข่ของกิจกรรม Lunar New Year เนี่ยเก็บมาทั้งหมดนะครับ3ฟองด้วยกันโอเคเดี๋ยวเราจะไปตามหาไข่กันนะครับซึ่งวิธีการทำไข่ให้เป็นไข่ของกิจกรรม Lunar New Year เนี่ยก็ทำเหมือนเมื่อกี้เลยนะครับเพื่อนๆให้จุดพลุไฟก็ให้ปักพลุไฟนะครับคล้ายๆไข่แบบนี้แล้วก็เอามังกรของเราเนี่ยพ่นไฟใส่เข้าไปนะครับไข่มันก็จะแปรสภาพหรือว่าแปรรูปไปนะครับก็เล่นมินิเกมเพื่อเก็บไข่เลยก็ให้เราเนี่ยนะครับไปเก็บไข่มาทั้งหมด 3 ฟองด้วยกัน และหลังจากที่เราเนี่ยนะครับเก็บไข่มาเรียบร้อยแล้วก็ให้เราเนี่ยนำไข่ทั้ง 3 ฟองที่เราได้มานะครับไปส่งให้กับเจ้าฉานหรือว่าเจ้ายูชิตรงนี้นะครับแล้วก็ภารกิจสุดท้ายนะครับให้เราเนี่ยไปรับไข่ Lunar New Year Egg นะครับซึ่งเจ้าไข่ Lunar New Year Egg เนี่ยมันจะถูกส่งด้วยเจ้า Fulong นะครับมันจะมี Fulong เนี่ยบินผ่านตรงนี้มาเลย แล้วก็จะส่งไข่ลงมาตรงกลางสะพานสวยๆแบบนี้เลยนะครับตามที่ผมขึ้นรูปให้เพื่อนๆดูเลย ก็ให้เราเนี่ยมาเก็บไข่ของ Lunar New Year Egg ได้เลยนะครับซึ่งไข่ Lunar New Year Egg ตัวนี้เนี่ยมันจะมีโอกาสนะครับในการได้รับมังกรทั้งหมดใน 3 สายพันธุ์ด้วยกัน ซึ่งทั้ง 3 ตัวนี้เนี่ยเป็นมังกรของ Dragon Season Pass ทั้งหมดเลย ซึ่งมีโอกาสได้รับเจ้าห้องเหรียญนะครับอยู่ที่ 74% ยูชิเนี่ยอยู่ที่ 25%แล้วก็ไฮไลท์เลยก็คือ Fulong หรือว่ามังกรของ Dragon Season Pass ซีซั่นที่5เนี่ยอยู่ที่ 1%ซึ่งมังกรที่เกิดขึ้นมาจากไข่ Lunar New Year Egg 2025 นี้เนี่ยนะครับจะมีโอกาสเกิดยีน Celestial Blaze นะครับหรือว่ายีนพลุด้วยอีก 25%นะครับและหลังจากที่เราเนี่ยรับไข่ Lunar New Year Egg มาแล้วนะครับมันก็จะเสร็จสิ้นภารกิจของ Year of the Snake แต่ว่ายังไม่จบนะครับเพื่อนๆเพราะว่ามันจะมีกิจกรรมใหม่ขึ้นมาอีกกิจกรรมหนึ่งนะครับที่มีชื่อว่า In Search of Fortune นะครับภารกิจนี้เนี่ยนะครับเป็นภารกิจภาคต่อของ Year of the Snake นะครับซึ่งรางวัลของภารกิจ In Search of Fortune อันนี้เนี่ยก็คือ Golden New Year Egg 2025 นะครับเป็นไข่ทองคำนั่นเองนะครับซึ่งเจ้าไข่ทองคำอันนี้เนี่ยมันจะมีโอกาสในการได้รับเจ้า Fulong เนี่ยเพิ่มขึ้นอีก 1 เท่าตัวนะครับเป็น 2%ส่วนใครที่มี game pass เนี่ยนะครับเพื่อนๆก็จะมีโอกาสในการฟักไข่ฟองนี้แล้วได้รับเจ้า Fulong เนี่ยอยู่ที่ 2%เลยนะครับแล้วก็ยังมีโอกาสเกิดยีน Golden Shimmer นะครับอยู่ที่ 10%อีกด้วยนะครับซึ่งในอีเวนต์นี้เนี่ยนะครับก็ไม่ได้ยากเย็นอะไรเลยนะครับโดยเงื่อนไขแรกนะครับของภารกิจ In Search of the Fortune เนี่ยก็ง่ายๆเลยให้เราเนี่ยไปคุยกับเจ้าฉานอีกครั้งหนึ่งนะครับก็หลังจากที่เราคุยเสร็จเนี่ยมันก็จะเข้าสู่ chapter ที่ 2 เลยนะครับซึ่ง chapter ที่ 2 อันนี้เนี่ยมันมีชื่อว่า Worldwide Celebration นะครับซึ่งใน chapter นี้เนี่ยผมต้องบอกว่าเป็น chapter ที่ใช้ระยะเวลาในการทำนานที่สุดเลย แล้วก็ภารกิจเนี่ยมันจะเหมือนกันเลยนะครับโดยภารกิจแรกของ chapter ที่2เนี่ยให้เรา put on a firework display in grassland นะครับก็คือให้เราเนี่ยนำไข่ firework egg นะครับทั้งหมด 5 ฟองเนี่ยไปทำการมอบให้เจ้าฉานใน World Grassland นะครับซึ่งผมมีวิธีการที่ง่ายๆเลยก็คือให้เราเนี่ยเก็บเจ้าตัว firework egg นะครับจากใน World Origin อันนี้ได้เลยนะครับเพราะว่ามันน่าจะเก็บง่ายกว่า แล้วก็สังเกตได้ง่ายกว่าแหละนะครับก็วิธีการเก็บก็เหมือนเดิมเลยนะครับให้จุดพลุนะครับแล้วก็เก็บไข่มาประมาณนี้เก็บไข่มาทั้งหมด 5 ฟองนะครับหลังจากที่เก็บไข่มาครบทั้งหมด 5 ฟองแล้วเนี่ยก็ให้เรานะครับวาร์ปไปที่ Grassland ได้เลยนะครับหลังจากที่วาร์ปไปที่ Grassland แล้วเนี่ยก็ให้เรานะครับไปที่เต็นท์ของกิจกรรม Lunar New Year นะครับก็จะมีเต็นท์แบบนี้อยู่ก็ ให้เราเนี่ยกดที่ Event Shop ได้เลย แล้วก็เลือกที่หมวดไข่ทางด้านล่างตรงนี้นะครับเพื่อนๆแล้วก็ให้นำไข่ Firework Egg ที่เราเก็บมาทั้ง 5 ฟองเนี่ยกด Give Egg เข้าไปได้เลยนะครับให้ไข่ตรงนี้มันเต็ม 100%นะครับแล้วมันก็จะมีไข่ Lunar New Year Egg เนี่ยเกิดขึ้นมาก็ให้เราเนี่ยสามารถที่จะไปเก็บได้เลยนะครับเพื่อนๆแล้วมันก็จะเข้าสู่เงื่อนไขที่ 2 เลย ซึ่งเงื่อนไขที่2เนี่ยนะครับมันก็เหมือนกับเงื่อนไขแรกเลยนะครับก็ให้เราเนี่ย put on firework display นะครับแต่ว่าจะต้องไปที่ map jungle นะครับซึ่งก็เหมือนเดิมเลยให้เราเนี่ยนำไข่ firework egg เนี่ยนะครับจำนวน 7 ฟองนะครับเพื่อนๆไปที่ jungle อาจจะสังเกตเห็นความแตกต่างใช่ไหมก็คือจำนวนของไข่เนี่ยมันเพิ่มขึ้นมาอีก 2 ฟองนะครับโดยใน World Grassland เนี่ยมันใช้ 5 ฟอง แต่ว่าใน World Jungle เนี่ยนะครับจะใช้ทั้งหมด 7 ฟอง ซึ่งตอนนี้ผมได้เตรียมมาทั้งหมดแล้วเรียบร้อยนะครับอ่ะผมเตรียมมา 10 ฟองเลยโอเคเดี๋ยวเราจะวาร์ปไปที่ Jungle World นะครับหรือว่าโลกป่านะครับอ่ะวาร์ปไปได้เลยนะครับและหลังจากที่เราเนี่ยวาร์ปไปที่ World Jungle แล้วนะครับก็ให้เราไปที่เต็นท์เหมือนเดิมเลยนะครับแล้วก็กดเข้าไปที่ Event Shop เหมือนเดิมนะครับแล้วก็เลือกที่หมวดไข่เหมือนเดิมเลย แล้วก็กด Give Egg ไปได้เลยนะครับซึ่งใน World นี้จะใช้ทั้งหมด 7 ฟองนั่นเองโอเคฮะปุ๊บอ่ะเรียบร้อยนะครับตอนนี้ก็เสร็จภารกิจเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วมันก็จะมีอ่ะฟูหลงมาส่งไข่เหมือนเดิมไข่จะอยู่ตรงไหนอ่ะเดี๋ยวเราต้องบินตามไปเอานั้นเห็นไหมตกมาแล้วนะครับก็รอเก็บไข่เลย แล้วก็จะเข้าสู่เงื่อนไขต่อไปนะครับซึ่งเงื่อนไขต่อไปเนี่ยก็เหมือนเดิมเลยนะครับให้เราเนี่ย put on a firework display in volcano นะครับก็ให้เราเนี่ยไปที่ world ต่อไป มันก็เรียงต่อกันเลยนะครับสังเกตจากภารกิจแรก grassland ใช่ไหมแล้วตอนนี้เราอยู่ใน jungle ต่อไปเนี่ยก็เป็น volcano นะครับเสร็จจาก volcano ก็เป็น thunder ocean desert fantasy wasteland นะครับแล้วก็ prehistoric นะครับซึ่งในแต่ละ world เนี่ยมันก็จะใช้จำนวนไข่ที่เพิ่มขึ้นไปตามจำนวน world นะครับเพื่อนๆซึ่งเดี๋ยวผมจะขึ้นตารางเอาไว้ให้แล้วกันนะครับซึ่งสรุปแล้วเนี่ยนะครับถ้าเราทำเสร็จทั้งหมดเลยเนี่ยเราจะต้องใช้ไข่ Firework Egg นะครับทั้งหมด 145 ฟองด้วยกันนะครับเพื่อเป็นการทำภารกิจของ In Search of the Fortune นะครับและของรางวัลในภารกิจนี้เนี่ยก็จะเป็น Golden New Year Egg 2025 นะครับซึ่งจะมีโอกาสในการได้รับเจ้าฟู่หลงเนี่ยเพิ่มขึ้นอีก1เท่าตัวนะครับและก็จะมีโอกาสในการเกิดยีน Golden Shimmer อีก 10%ด้วยนะครับก็จะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆสำหรับวิธีการเล่นนะครับหรือว่าวิธีการทำภารกิจของกิจกรรม Lunar New Year ในปี 2025 นี้นะครับก็เรียกได้ว่าเป็นกิจกรรมที่ค่อนข้างเซอร์ไพรส์พอสมควรนะครับนำเจ้าฟู่หลงกลับมาให้เราเนี่ยสามารถรับกันได้อีกครั้งหนึ่งแบบฟรีๆอีกด้วยนะครับไม่ต้องเสียเงินสักบาทเลย แต่ว่าอาจจะต้องใช้ดวงแล้วก็ใช้ความอดทนในการฟาร์มสักนิดหนึ่งเพราะว่าเปอร์เซ็นต์ในการได้รับมันช่างน้อยนิดซะเหลือเกินนะครับก็เอาเป็นว่าฝากร้านไว้ท้ายคลิปสักนิดหนึ่งในกันนะครับสำหรับใครที่อยากได้เจ้าฟู่หลงนะครับเพื่อนๆหรือว่ามังกรสายพันธุ์อื่นๆนะครับมังกรสวยๆงามๆเนี่ยเพื่อนๆสามารถไปสั่งซื้อได้ที่เพจ Pxlz Dragon Shop X นะครับทางเราเนี่ยมีมังกรมากมายหลากหลายสายพันธุ์มากๆเลยนะครับแล้วก็ยังมีเหรียญที่สามารถนำไปนะครับจับจ่ายใช้สอยภายในเกมเนี่ยพร้อมจำหน่ายอีกด้วยนะครับดังนั้นใครที่สนใจหรือว่าอยากได้เนี่ยเพื่อนๆสามารถกดที่ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับเพื่อเข้าไปที่หน้าเพจแล้วก็สามารถเลือกซื้อนะครับมังกรตามที่เพื่อนๆชอบได้เลยนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ละกันนะครับก็จะประมาณนี้ละกันนะครับสำหรับในคลิปวิดีโอนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับเป็นการอัปเดตของกิจกรรม Lunar New Year อ้อลืมบอกไปนะครับเพื่อนๆว่าเจ้าตัวกิจกรรมตรุษจีนอันนี้เนี่ยจะมีระยะเวลานะครับถึงวันที่ 7 กุมภาพันธ์เท่านั้นนะครับมีระยะ เวลาไม่นานมากด้วยนะครับดังนั้นใครที่อยากได้นะครับเพื่อนๆก็แนะนำให้รีบฟาร์มมาสักนิดหนึ่งสำหรับในคลิปวิดีโอนี้ก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับเพื่อนๆหากชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ช่องผมด้วยนะครับหากมีข้อคิดเห็นยังไงหรือว่ามีข้อสงสัยตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์มาสอบถามมาได้สำหรับในคลิปวิดีโอนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ